สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับวิชาลูกเสืออีกครั้งนะคะ กับอาจารย์พรทิมามณีรัตน์นะคะ วันนี้จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ ที่นักเรียนสามารถนำไปปฏิบัติได้นะคะ ในวิชาลูกเสือรวมถึงในชีวิตประจำวันนะคะ เชิญรับชมจากคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ
นี่คือกำยำชายหนุ่มสายสตรองกล้ามใหญ่ หลังยกเวทกำยำรีบทานอาหาร แต่จู่ๆก็สำลักลูกชิ้นและเวย์โปรตีน การสำลักคือการที่สิ่งแปลกปลอมตกไปในหลอดลมทำให้ผู้ป่วยหายใจไม่ออก ถ้าหากกำยำยังไอมีเสียงพูดได้ ให้ช่วยเหลือโดยเฝ้าดูใกล้ชิด และให้ไอออกมาเอง หากไอไม่มีเสียง พูดไม่ได้ ใช้มือกุมคอ ปากเขียว ให้ช่วยด้วยวิธี Heimlich Maneuver นั่นคือการยืนด้านหลังผู้ป่วย ใช้มือโอบรอบเอวของผู้ป่วย กำมือข้างหนึ่ง และใช้มืออีกข้างหนึ่งซ้อนทับกำปั้นเหนือลิ้นปี่ กระทุ้งในแนวเฉียงขึ้นบน ทำซ้ำห้าครั้ง หรือจนกว่าสิ่งแปลกปลอมจะหลุดออกมา แต่ไม่มีใครรู้ว่าจริงๆ แล้วกำยำมีโรคประจำตัว ขณะที่กำลังเดินกลับ จู่ๆกำยำก็เกิดอาการชัก อาการชักเกิดจากความผิดปกติของการนำกระแสประสาทในสมอง ผู้ป่วยที่ชักจะมีอาการกระตุก ซึ่งควบคุมไม่ได้ ตาลอย น้ำลายฟูมปาก ปัสสาวะอุจจาระราด ถ้าเราช่วยผู้ป่วยที่กำลังชักให้ทำดังนี้ จัดให้ผู้ป่วยนอนราบบนพื้น ไม่เสี่ยงต่อการพลัดตกหรือกระแทก ตะแคงหน้าผู้ป่วยไปด้านใดด้านหนึ่ง เพื่อป้องกันการสำลัก ปลดเสื้อผ้าที่รัดแน่น กันคนที่มุงออกไป อย่านวด ง้าง ตึงต้านกล้ามเนื้อของผู้ป่วย ห้ามนำสิ่งของยัดหรืองัดปาก เพราะเป็นการเพิ่มอันตรายแก่ผู้ป่วย นี่คืออ้อนแอนสาวทันสมัย ใส่เลกกิ้งตลอดเวลา เพื่อนรักของกำยำกำลังแต่งหน้า เตรียมตัวไปฟิตเนส แต่จู่ๆเลือดกำเดาก็ไหล เลือดกำเดาไหลมาจากเส้นเลือดฝอยในโพรงจมูก การช่วยเบื้องต้น คือจัดท่าให้ผู้ป่วยนั่งหลังตรง ก้มหน้า แล้วเอนตัวไปด้านหน้า ใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้กดสันจมูกให้แน่น โดยให้หายใจทางปากแทน และสามารถบ้วนเลือดหรือน้ำลายได้ กดเป็นเวลา สิบถึงสิบห้า นาที ถ้ายังไม่หยุดเลย ให้บีบต่ออีก สิบ นาที และถ้าเลือดยังไม่หยุด ให้พาไปโรงพยาบาล หลังจากหายออนแอนตัดสินใจไปฟิตเนสต่อแต่อากาศในบ้านเมืองเรามันช่างร้อนซะเหลือเกินแอนจึงรู้สึกมึนหัวและเป็นลมในที่สุดใช่แล้วครับแอนเป็นลมเพราะความร้อนจากแสงแดด โรคลมแดดเกิดเมื่อร่างกายของเราเจออากาศร้อนและไม่สามารถระบายความร้อนออกมาได้อาการมีตั้งแต่ไม่รุนแรงได้แก่อ่อนเพลียเวียนศีรษะเป็นลมจนถึงอาการหนักได้แก่เพ้อกระวนกระวายหมดสติและชักซึ่งเราเรียกกันว่าโรคลมแดดหรือฮีทสโตรกการปฐมพยาบาลเบื้องต้นคือพาผู้ป่วยเข้าที่ร่มนอนราบยกเท้าสูงถอดเสื้อผ้าพรมน้ำตามร่างกายใช้ผ้าชุบน้ำเย็นประคบบริเวณใบหน้าซอกคอข้อพับแล้วใช้ลมเป่าเพื่อช่วยระบายความร้อน ออนแอนฟื้นแล้วและยังคงไปต่อเริ่มวิ่งสวยๆแต่ทันใดนั้นออนแอนก็รู้สึกขาตึงมากแล้วตะคริวก็เล่นงานน่องขวาของเธอเข้าแล้ว ตะคริวเกิดจากการหดเกร็งของกล้ามเนื้ออย่างรุนแรงเนื่องจากร่างกายขาดน้ำและเกลือแร่ไม่สมดุลอาการที่พบบ่อยคือกล้ามเนื้อหดเกร็งและปวดการปฐมพยาบาลเบื้องต้นของตะคริวคือ ยืดกล้ามเนื้อที่เป็นตะคริวออกประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเช่นหากเป็นที่น่องให้เหยียดเข่าและกระดกปลายเท้าค้างไว้ หนึ่งถึงสอง นาทีหากปล่อยมือแล้วยังมีอาการเกร็งอยู่ให้ยืดซ้ำจนกระทั่งกล้ามเนื้อคลายตัวการเจ็บป่วยและอุบัติเหตุอาจเกิดได้กับทุกคนการปฐมพยาบาลเป็นเรื่องไม่ยากและเราทุกคนทำได้สิ่งสำคัญคือสติและความรู้ที่ถูกต้องหากท่านพบผู้ป่วยฉุกเฉินขอความช่วยเหลือได้ที่หมายเลข หนึ่งหกหกเก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เชื่อว่าหลาย ๆ คนคงจะมีความรู้เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลขั้นต้นมาไม่มากก็น้อย แต่มั่นใจได้ไงว่าสิ่งที่รู้มานั้นถูกต้องมากน้อยเพียงใด วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปฐมพยาบาลขั้นต้นอย่างถูกวิธีกับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราทุกคนกันครับ ในกรณีที่พบผู้ป่วยที่ถูกงูกัด สิ่งที่ไม่ควรทำเลยก็คือการดูดพิษงูออกครับ เพราะการที่เข้าไปดูดพิษงู อาจทำให้พิษเข้าสู่ร่างกายของผู้ช่วยเหลือได้ หรือผู้ที่ถูกงูกัดอาจเกิดบาดแผลติดเชื้อได้ครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือการทำขันชะเนาะหรือการเอาสายแน่นๆ มารัดบริเวณเหนือแผล ซึ่งวิธีนี้อาจทำให้เลือดไม่ไปเลี้ยงส่วนปลายอวัยวะ จนอาจเกิดเนื้อตาย และอาจจะต้องตัดอวัยวะนั้นทิ้งไปก็ได้ครับ การปฐมพยาบาลอย่างถูกวิธีในผู้ป่วยที่ถูกงูกัด ก่อนอื่นเลยเราต้องตั้งสติครับ คิดเสมอว่างูทุกตัวมีพิษ ทำความสะอาดบาดแผลจนรู้สึกว่าแผลนั้นสะอาด จากนั้นให้เราจำกัดการเคลื่อนไหวของอวัยวะที่ถูกกัด ให้ขยับได้น้อยที่สุด อาจหาไม้หรือของแข็งมาดามเอาไว้ หลังจากนั้นอาจถามผู้ป่วยว่าเห็นตัวงูหรือลักษณะของงูไหม จากนั้นให้รีบโทรเรียก หนึ่งหกหกเก้า แล้วนำผู้ป่วยไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดครับ สุดท้ายนะครับ ผู้ช่วยเหลือควรที่จะมีสติ ค่อยๆปลอบบอกให้ผู้ป่วยใจเย็นๆ หากพบผู้ป่วยที่มีภาวะชักเกร็งสิ่งที่ไม่ควรทำก็คือการนำของแข็งหรือช้อนเข้าไปงัดบริเวณปากของผู้ป่วยเนื่องจากอาจทำให้ฟันของผู้ป่วยแตกหรือทำให้ฟันหลุดออกมาจนอาจไปอุดกั้นทางเดินหายใจของผู้ป่วยได้ครับการปฐมพยาบาลที่ถูกวิธีในผู้ป่วยที่มีภาวะชักเกร็งก่อนอื่นเลยให้โทรเรียกหนึ่งหกหกเก้าจากนั้นจัดท่าผู้ป่วยนอนตะแคงบนพื้นราบในพื้นที่ที่คาดว่าจะปลอดภัยหลังจากนั้นให้ผู้ช่วยเหลือสังเกตอาการของผู้ป่วยระหว่างที่รอรถพยาบาลมารับครับ ท่าพักฟื้นหรือ Recovery Position ท่านี้จะช่วยกันลิ้นตกไปอุดกั้นทางเดินหายใจและป้องกันการสำลักน้ำลายหรือเสมหะของคนไข้ได้ครับแต่ควรทำหลังจากที่ผู้ป่วยหยุดชักเกร็งแล้วเท่านั้นนะครับ การปฐมพยาบาลในผู้ที่มีอาการเลือดกำเดาไหลสามารถทำได้ด้วยตัวเองอย่างง่ายๆครับโดยให้ผู้ป่วยนั่งหลังตรงโน้มตัวลงมาข้างหน้าก้มหน้าเล็กน้อยใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งบีบบริเวณเหนือปีกจมูกจากนั้นหายใจทางปากครับห้ามผู้ป่วยเงยหน้าหรือเอนตัวลงนอนเพราะอาจทำให้เลือดไหลลงปอดหรือเกิดการสำลักเลือดได้ครับหรือมีหลักการจำง่ายๆสั้นๆครับบีบจมูกนั่งหลังตรงก้มหน้าเล็กน้อยอ้าปากหายใจ ในการปฐมพยาบาลที่ถูกวิธีในผู้ป่วยที่ถูกน้ำร้อนลวกสิ่งที่ไม่ควรทำก็คือการนำน้ำแข็งมาประคบหรือการเอายาสีฟันมาทาเพราะอาจจะทำให้แผลเกิดการติดเชื้อได้ครับการปฐมพยาบาลที่ถูกวิธีเราควรที่จะนำอวัยวะส่วนที่ถูกน้ำร้อนลวกไปผ่านน้ำอุณหภูมิปกติเป็นเวลาประมาณสิบนาทีเพื่อเป็นการระบายความร้อนออกจากนั้นให้รีบไปพบแพทย์ครับ
จากคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นะคะ เรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้น หวังว่าลูกเสือนะคะจะได้ความรู้และความเข้าใจนะคะ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ และอย่าลืมทำอนุทินนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ